อ๋อคุณแมงครับอันนี้นักแข่งจากภาคใต้รถก็ เดิมๆครับยางสามสิบสอง เสียเปรียบอีกหนึ่งคันครับแต่ว่าฝีมือ ใช้ได้เลยครับอาศัยฝีมือเกือบจะทั้งนั้นเลย รถก็ไม่สมบูรณ์ เครื่องวิทาร่าพันหก เป็น Hi-Winch อีกคันหนึ่งครับดับแล้ว แม่ ยอมครับเพราะว่าเครื่องดับในน้ำ นี่รถ service ครับเลสคิว จากพี่หมูสุพรรณ บริการทุกที่
ไม่แข่ง
ไม่เคยพลาด
แต่ไม่แข่ง มาเลคิว
แต่ บริการทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่างยกเว้นกู้เงิน
ลมยางอะไรตั้มไปเกยเลย พวกผมก็วิ่งกระทืบกระทืบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ส่งตำรวจ
เห็นแล้วช้ำใจอ่ะ
โดนอีก
ปิดปุ๊บ
แล้วข้อหา
ไปทักษิณอยู่คนดี
เหมือนไม่เคยเล่นน้ำกันอ่ะ
เอ้วิทาร่าไอไอวิทาร่ามันลงน้ำไม่ได้เหรอ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นเครื่องจานจ่ายอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นกะละมังได้ไหม
กะละมังโคม
ให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
บ้านผมเรียกโคมถ้ากะละมัง
พี่หมุยครับยี่สิบสองนอ เป็นรถปีกนก standard เลยอ่ะ ใส่แต่ body เข้าไป เครื่อง เค แซด เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำนี่หายห่วงครับเต็มเหนียวครับ
นี่มันลายหมุนเลยนี่หว่า
นี่ครับน้องชายครับพี่หมุย เป็นเกาะสมุย ส่วนคนขับครับพี่เปี๊ยกครับเป็นพี่ชาย เอียงแล้วครับ เอียงแล้วครับ เริ่มเอียงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ จะติดไหมเนี่ย ยังได้ครับ ตัวนิดหน่อย โอ้โหเร็วจริง เฮ้ยเอาอะไรวะเนี่ย โอ้เร็วเว้ยเร็ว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  ผ่านครับ คันนี้ไข่เนี่ย
เฮ้ยผมศูนย์ห้าดิ ศูนย์เก้าอ่ะเออศูนย์เก้า
อ๋อแปดธงครับ
เป็นที่สามอยู่
เครื่องดีเซล
เป็นที่สามอยู่
ไม่กลัวน้ำ
ที่หนึ่งที่นิมิตใช่ไหม
นี่อะไรวะที่สี่อ่ามาแล้วหลบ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 โอ้เฮ้ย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  โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ ออกอ่ะหลบหลบหลบ
เข้าไปในไลน์ครับ
อ๋อจากกูรู้ถูกกลางทีมครับ โอ้โหมิดเลยครับ คือน้ำหนักรถหนักเนี่ยมันมันจะขุดเร็วมาก อย่างเงี้ยวิ่งยากมากครับ อ๋อวินไม่เข้าครับ โอ้ ใช้ได้ หวังว่าจะไม่ขาดนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ ว่าวินกำลังไม่พอ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว กลัวไง ไม่ขึ้นอ่ะยังไงก็ไม่ขึ้น ทำท่าจะล้มมากอันตรายมากเลยครับ หลังๆเนี่ยจะอันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่ามันเป็นตะพัก ไมโครดึงครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเคสนี้ นี่ครับจุดนี้นะครับมันเป็นตะพักขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ เนี่ยเครื่องเซลล์มันดีตรงเนี้ย ไหน ไม่ใช่น้ำบานไปเลยครับแท็กซี่ครับแท็กซี่นะวิน โอ้ เครื่องดีเซลนี่มันดีตรงนี้แหละครับ นะวินมากำกับเองเลยครับ โอ้เสียงเครื่อง เสียงเครื่องสะใจจริงๆ เอาละธงละหนึ่งต้น
ตั้งมาปิดตู้ดิ
สีธงชาติลายทั้งคันเลย
ทีมกำนันเลยนะ
ทีมกำนันเลย
ลูกศิษย์เลยนะ
ลูกศิษย์เลย
คนขับอ่ะ แม่งแรง เตรียมเบลฟาดคอ
โนอิเมตครับ
ให้มันวิ่งให้มันเจอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แหมยังเกี่ยวธงไปหน่อยอีก
ยอดน้ำก็ไม่เข้านะเนี่ย
คนบ้าคนบ้าเหี้ย นั่นไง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 